สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูของในร้านค้ากันต่อเนาะ ต่อจากรอบที่แล้วเนาะ ก็คือ จากในร้านค้าเนี่ยของที่เราน่าจะซื้อเนาะมันก็จะเป็นตราสีทองเนาะ แล้วก็ เราได้ เอาให้ดูหลายครั้งแล้วเนาะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง จากตราสีแดงเนี่ยกลายเป็น ตราสีทองเนี่ยกลายเป็นเศษสีแดงตรงนี้เนาะ ซึ่งมันใช้งานยากกว่าการซื้อตราสีทองตรงๆค่อนข้างเยอะที่ ฉาก 14-10 เนาะ แล้วก็ ในร้านค้ากิลเนี่ย ตราสีแดงนี่ก็จะโผล่มาตอน 14-10 เช่นกันเนาะ เพราะนั้น เวลาที่มีกิจกรรมคูณ2เนาะ ตรงเนี้ย เราซื้อของจากร้านค้าตรงนี้ได้ ซึ่ง อันนี้เราก็จะเห็นเนาะว่า มันก็เปลี่ยนเหมือนกัน พอผ่าน 14-10 มาแล้วเนี่ยร้านตรงนี้ก็จะเป็น เศษ ของสีแดงเหมือนกัน ซึ่งใครที่อยากซื้อของ ในร้านในนี้ช่วงที่มีกิจกรรมคูณ2 ก็ ถ้าเรายังไม่ได้ผ่าน 14-10 ก็จะมีโอกาสเห็นเป็นตราสีทองซึ่งจะดีกว่าเนาะ ใครที่ไม่มีความจำเป็นต้องรีบผ่าน 14-10 จะใช้โอกาสซื้อของที่ร้านนี้ เราได้คูณ2ตอนกิจกรรม จะได้เปรียบนิดหน่อยนะตอนเป็นได้กำไรนิดหน่อย นี่ผมก็ อย่างที่เคยบอกไปนะผมเคยซื้อมาแล้วเนาะ ก็คือ
まだ慣れていないの？
ตราเลือด กับตรา
大丈夫よ。
Attack เนาะเคยซื้อให้ดูแล้ว
あなたの命令なら。
ก่อนหน้านี้ มันจะทำให้ ID มันเล่นง่ายขึ้นเนาะ ก็ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ให้ดูอีกทีแล้วกันว่า ชั้นอื่นๆก็น่าจะเหมือนกันไม่ต่างกันนะมันน่าจะเป็นเศษสีแดงเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วหลังจากผ่าน 14-10 เล่นเร็วๆเนาะ
突撃。
ร้านที่ชั้นแรกนะเป็นเศษ สีแดงนะ คือของในร้านค้าเนี่ยนะผม แนะนำว่าให้ซื้อของสีทองขึ้นไปจะดีกว่า โดยเฉพาะตรา เนาะตราที่มันเป็นสีทอง ซึ่ง รูปแบบที่ควรซื้อจะมี2รูปแบบก็คือ speed กับ Attack เลือดก็ถือว่าดีเหมือนกันในช่วงต้น แต่ว่าอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ถ้าช่วงต้นมากๆตราเลือดมีติดไว้บ้างก็ดีสีทอง มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้น แต่ speed เนี่ยเป็นของที่จำเป็นมากๆนะควรซื้อ เดี๋ยวเล่นเร็วๆนะแป๊บหนึ่ง จะได้รีบๆสรุปว่า มัน กลายเป็นเศษไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ <coughs> ชั้น2เนาะเห็นไหมเป็นเศษเหมือนกัน ซึ่ง กว่าจะครบเนี่ยมันยากเนาะแล้วมันออกเราต้องไปสุ่มอีกจะออกแบบไหนก็ไม่รู้ คือถ้ามันเป็นเศษแบบนี้แล้วผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้วนะสำหรับมือใหม่นะ ออกไปดูฉากเนาะฉากที่เราเล่นอยู่ค้างอยู่เนาะ ก็คือฉากนี้เนาะ มันเห็นไม่ชัดเนาะต้องกดเข้าไปดู ตัวละครนี้ผ่าน 14-10 มาแล้วมาติดที่ 14-40 เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อยืนยันว่า ผ่าน 14-10 มามันจะกลายเป็นร้านมันจะกลายเป็นเศษแดง <coughs> ก็ ID นี้ก็ อย่างที่บอกนะว่ามันเป็น ID ที่เอามาทำไกด์เล่นเนาะ ดันไฟเหลืออีก18 วัน คือ ID เนี้ยเล่นมา 15 บวก 12 ก็คือ 27 วันเนาะ ก็เป็น ID ใหม่ ก็มันจะเล่นมาถึงราวๆเนี้ย ด่านผจญภัยที่ 14 สำหรับคนเล่นใหม่ก็สรุปและโดยสรุป ว่าจุดที่มันจะเปลี่ยนของจากร้านค้าเนี่ยตรงเนี้ย แทนที่จะขายของเป็นชิ้นๆน่ะมาขายเป็นเศษสีแดงซึ่งไม่ดีกับผู้เล่นใหม่ ตอนด่าน 14-10 ผ่านปุ๊บมันเปลี่ยนเลย ร้านกิลก็เหมือนกันเปลี่ยนผ่านปุ๊บจะมีตราสีแดงเข้ามาแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราเล่นมาไม่นานเนี่ยตรากิลเนี่ยโอกาสที่จะได้แลกตราสีแดงเนี่ยมันจะน้อยเนาะแต่นี่มันของผมมันครบแล้วนะ คือสามารถแลกได้1ชิ้นนะ ตรงนี้ก็ต้องตัดสินใจดีๆว่าเราอยากข้ามขั้นไปเป็นตราสีแดงเลยไหมหรือว่าจะซื้อตราสีทองให้พอใช้ก่อน คิดดีๆนะครับชั่งน้ำหนักดีๆ ตรงจุดที่จะผ่านขีด40 14-10 แล้วก็ <coughs> เวลาที่มีกิจกรรมสาร เวลาซื้อของในร้านในช่องตรงนี้เนี่ย มันคูณ2นะ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อไปหาคลิปยืนยันได้นะ ในช่องผมมีอยู่ว่ามันคูณ2จริงๆ ซึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนที่ 14-10 เหมือนกัน ผ่าน 14-10 ของในนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงที่มีกิจกรรมอยากใช้ให้อยากซื้อของคูณ2ในนี้ อย่ารีบผ่าน 14-10 นะสำหรับมือใหม่ เป็นคำแนะนำเบื้องต้นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะเป็นการสรุปเนาะสวัสดีครับ